สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมภ์ธาตุลมคนโสด ทุกๆท่านเลยนะคะ คลิปนี้มาเช็คพลังงานความรักนะ แต่ว่าเป็นรักครั้งสุดท้ายด้วย ของชาวราศีกุมภ์เรามาดูว่ารักครั้งสุดท้ายที่คุณกำลังจะได้แต่งงานนะคะ เขาคนนั้นคือใครมาดูกันนะ ชาวราศีกุมภ์ธาตุลมคนโสด รักครั้งสุดท้ายที่คุณกำลังจะได้แต่งงาน เขาคนนั้นคือใคร ที่จะได้ใช้ชีวิต ไปในบั้นปลายชีวิต กับเขา ใบแรกเลย Ace of Pentacles เขาคนนี้พลังงานของ Earth Sign ชาวราศีกุมภ์คุณกำลังได้เจอกับใครที่เขา เจ้าเสน่ห์ อ่า ว้าว The World Seven of Cups อืม ต้องบอกว่ารู้สึกถึงเขาหรือเธอคนนี้เป็นคนที่มีความเป็น อาจจะเป็นคนคนที่ชอบเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ แล้วเป็นคนที่เรียนรู้นะคะ มีทักษะในการเรียนรู้ มีความสามารถ มีความอดทน เอ่อ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นและจริงจัง แล้วก็เป็นคนที่มีความกังวลในตัวเอง มีความคิดเยอะนะคะ มีความเป็นคนที่คิดเยอะ มีความวิตกกังวล เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าเขาอาจจะมีเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างในใจ แต่เขาก็เป็นคนที่สามารถจัดการในสิ่งสิ่งนั้นได้ เช่นความเป็นธรรมชาติของเขาไม่ชอบความกดดันนั่นเอง ทีนี้ด้วยความที่เขาเป็นพลังงานของ Earth Sign เขาจะทำอะไรที่เป็นไปอย่างช้าๆและใจเย็นๆ มีเป้าหมายของตัวเอง จะทำอะไรก็ต้องทำให้ได้ ประสบความสำเร็จก็ต้องประสบความสำเร็จให้ได้ มีความมุ่งมั่นจริงจังที่จะเรียนรู้เสาะแสวงหา ทำซ้ำๆเดิมๆ เพื่อที่จะไปต่อให้ได้ ก็เป็นคนที่คิดเยอะคิดมากอย่างที่บอกเหมือนกัน มีความกังวลในบางอย่างที่ถ้ามีเรื่องราวบางอย่างที่เข้ามาหาเขานะคะ แต่เขาก็สามารถสลัดตัดไปได้ The World เป็นคนที่อยู่ไกลหรือเป็นคนที่ต่างจากคุณต่างชาติหรือคนไกลหรือเป็นคนที่มีอิสรภาพในชีวิต หรือเป็นคนที่มีความเสาะแสวงหาในเรื่องของการเผชิญ เป็นคนที่มีอิสรภาพเสรี มีพื้นที่เป็นของตัวเอง เป็นคนที่มีความสนุกสนาน มีเพื่อนฝูงมีสังคม แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ดูมีความฝันในตัวเองสูง จินตนาการ มีความคิดสร้างสรรค์ไอเดีย เป็นคนที่ชอบ เขาเป็นคนที่ดูเนิร์ดเนิร์ดนะคะ ดูเก็บตัว แต่มีมีความฝัน อาจจะเป็นคนที่อายุไล่เลี่ยกันกับคุณ หรือว่าเด็กกว่านะคะ แต่ถ้าแต่ถ้าเขาอายุมากกว่าเนี่ย ก็จะดูอ่อนกว่าวัยสมวัย เพราะว่าเขามี energy ของความเป็นเด็กนะ ต้องบอกแบบนั้น เพราะว่าบางอย่าง เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ friendly มีเสน่ห์ดูดี มีเอกลักษณ์ มีไลฟ์สไตล์ อาจจะเป็นคนที่เข้าหาเยอะ ดูเจ้าชู้ แต่เขาเป็นคนที่มี เหมือนชีวิตเขาเขามีความสุขในตัวเองสูงมาก เขามีอิสรภาพ เขามีอิสระในทางความคิด การตัดสินใจ อาจจะเป็นด้วยวัฒนธรรม อะไรบางอย่างหรือว่ายุคสมัยนี้ก็ได้นะคะ แต่ก็เป็นคนที่ดูมีโลกของตัวเองสูงนะคะ เป็นคนที่ ดู น่าค้นหา ดูลึกลับน่าค้นหาดูดีมีเสน่ห์ เขาเป็นคนเหมือนมีความมั่นใจในตัวเอง คือเขาอาจจะมีความ อะไรบางอย่างในใจที่ผ่านมาก็ตาม แต่เขาก็เป็นคนที่ สามารถที่จะ เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ คือพร้อมที่จะเริ่มต้น พร้อมที่จะทำสิ่งนั้นให้ได้ เป็นคนที่สนุกสนานนะคะ มีความ มีความเป็นคนที่ชอบความท้าทาย ชอบการเดินทาง ชอบการท่องเที่ยว หรือว่าเป็นคนที่ มีความเก่ง มีความสามารถกล้า ก็มีความดื้อในตัวเอง มีความดื้อ มีเอกลักษณ์ มีเสน่ห์ มีความมุ่งมั่นจริงจังในตัวเองสูง มีความฝัน มีพลังใจ มีแรงบันดาลใจ และเป็นคนที่สามารถผลักอะไรเดิมๆออกไปได้ด้วยตัวเอง ถ้าเมื่อถึงเวลาเมื่อพร้อม ไม่ชอบให้บังคับ ไม่ชอบให้ control เขาชอบอิสระเสรี เป็นคนที่มีความสุขในตัวเอง เป็นคนที่มีสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำ ที่ต้อง ต้องจัดการ อาจจะเป็นเพราะว่าภาระหน้าที่หรือว่าความรับผิดชอบในครอบครัวด้วย ชาวราศีกุมภ์ คนคนนั้นคือใครรักครั้งสุดท้าย Knight of Wands คนนี้มีความเป็นผู้นำ นะคะ ต้องบอกว่ามีความเป็นผู้นำสูง หรือว่าเป็นคนที่ ดูเก่งไปหมดทุกอย่างเลยจริงๆ เพราะว่าชอบอาจจะเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ศึกษาหาความรู้ แล้วก็เป็นคนที่ดูเดิมๆ ดูนิ่งๆ ดู ดูไม่ออกว่าเป็นคนที่รู้สึกยังไงหรือว่าคิดยังไง แต่ว่า เมื่อได้ ได้เรียนรู้จักกับเขา เธอคนนั้นจะเป็นคนที่ฟรี แล้วก็มีความสนุกมากๆ ในตัวเอง เป็นคนที่มีความสุข ชอบความท้าทาย ชอบความตื่นเต้น แล้วก็มีพลังในตัวเอง เป็นผู้นำครอบครัว ผู้นำครอบครัว ดูแลครอบครัว support ครอบครัวได้ แล้วก็เป็นคนที่ รักคือรักจริงๆนะคะ ทุ่มเทกับความรัก แล้วก็สามารถดูแล support คนรักได้ เป็น เป็นที่รักของบุคคลรอบข้างด้วย ถ้าเขามีเพื่อนฝูงหรือมีสังคม แต่ก็ถ้าดูภายนอกก็อาจจะเป็นคนที่ดูหยิ่งๆ ดูเชิดๆ เริดๆนะคะ ด้วย ด้วยความมีเสน่ห์ของเขา ด้วยบุคลิกภาพ เป็นคนที่มี intuition มีสัญชาตญาณของความเป็นผู้นำ แล้วก็มีสัญชาตญาณในการตัดสินใจ ในการมอง เป็นคนที่ดูดูเจ้าเล่ห์ในบางครั้ง แต่ก็ดูตรงไปตรงมาดีด้วย บางอย่างนะคะ อาจเจ้าเล่ห์ในบางครั้งนะคะ ดูเจ้าเล่ห์ในบางครั้ง ดูฉลาดเฉลียวในบางครั้ง แต่บางครั้งก็ตรงไปตรงมา แล้วก็เปิดเผย แต่มันมีแบบหลายสิ่งหลายอย่างที่เหมือนกับ ด้วยความที่ว่าเขา เขาเสาะแสวงหาอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิต เขาต้องรู้ให้ได้ แล้วก็เมื่ออะไรที่ยังเขาไม่ ที่เขายังไม่มั่นใจ หรือว่ายังไม่ตัดสินใจ เขาค่อนข้างที่จะมีหาวิธีเสาะหาให้รู้ให้ได้นะคะ ด้วย ด้วย ด้วยหลายๆสิ่งหลายอย่างของเขา คือเขาเป็นคนที่ แตกต่าง แล้วเป็นคนที่เหมือนกับว่า ชอบที่จะแบบศึกษาหาความรู้ ชอบดูนู่นดูนี่ ชอบ คือต้อง ฉันต้องรู้ให้ได้ทุกอย่าง เป็นคนที่มีความรู้ ความสามารถเยอะ หรือว่าเป็นคนที่แบบว่ามีความสมัยใหม่ในตัวเองด้วยนะคะ Five of Swords อ่ะ ใบนี้จะออกมา King of Swords จริงๆด้วย <laughs> เพราะว่า โอ้โห Two of Cups เกิดขึ้น เพราะว่าสัญญาณของ King of Swords เป็นคนที่มี เป็นคนที่มีความรู้ มีความสามารถอยู่แล้ว แล้วก็มีความเป็นผู้นำ ระดับผู้นำขึ้นไป เป็นคนที่เรียนเก่ง ขยันเรียน อาจจะจบสูงนะคะ คุณอาจจะต่างด้วยคุณวุฒิวัยวุฒิด้วย และเป็นคนที่ตรงไปตรงมา มีเสน่ห์ มีเสน่ห์ในไลฟ์สไตล์การแต่งตัว ชอบแต่งตัวหรือว่าชอบแต่งหน้า ถ้าเป็นผู้ชายก็ก็แต่งตัวดูเนี๊ยบดูสะอาดสะอ้าน แล้วก็เป็นคนที่ตรงไปตรงมาชัดเจน ดูแข็งๆตรงๆ ดูเป็นคนที่มีทิฐิ เป็นคนที่ตัด คือตัดจบคือจบ เป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ด้วยเหตุและผล ดูนิ่งๆ ดูหยิ่งๆ อย่างที่บอกค่ะ แต่ว่าก็เป็นคนที่มีความ เป็นคนที่ คิดทุกอย่าง วางแผนทุกอย่าง ประมวลผล คิดทุกอย่างออกเป็นเหตุเป็นผลหมดเลย ทิฐิแรง แต่ว่าเป็นคนที่คือรักก็คือรักใช่ก็คือใช่ นั่นก็คือความทุ่มเทในความรัก ถ้าเขารู้สึกว่าไปต่อด้วยกันไม่ได้ เขาก็จะไม่ ไม่คุยต่อ แต่ว่า ด้วยไลฟ์สไตล์มีความมีเสน่ห์สูงมากๆนะคะ เขาอาจจะมี อะไรบางสิ่งบางอย่างที่ก่อนหน้านี้ทำอาจจะไม่ได้สมหวังในความรัก เซ็กซี่ นะ ดูเท่ ดูเซ็กซี่ ดูมีบุคลิกภาพดี ดูลึกลับน่าค้นหาจริงๆ ด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ ด้วยอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง คนคนนี้เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเยอะ อย่างที่บอก อาจจะเรียนมาเยอะ เรียนมาสูง หรือว่าเป็นคนที่ชอบไขว่คว้า คือมีความ ถ้าตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ย แสดงว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานสูง และเป็นคนที่เป็นที่รักของบริวาร และเป็นคนที่มีความชัดเจนในตัวเอง เด็ดขาดเด็ดเดี่ยว ดูดุดุ ดูดุดุแข็งแข็งตรงตรงๆนะคะ แต่ว่าเป็นคนจิตใจดีนะ เป็นคนจิตใจดี ชอบช่วยเหลือผู้อื่น Two of Cups เป็นพลังงานของ Soul Connection Soul Contract คุณและเขามีความต่างกัน ชาวราศีกุมภ์ คุณและเขามีความเหมือนกันนะ เพราะว่าเขาเป็นพลังงานแห่งธาตุลมที่มีเหตุและผลสูง แล้วเป็นคนที่มีเรื่องราวการจัดการในชีวิตที่ตัวเองที่ดีมากๆ ดูจริงจัง คำพูดคำจา วาทศิลป์ในการพูด จิตวิทยาในการที่จะดู หรือว่าความมีหลักการของเขา หรือเธอคนนั้น เป็นคนที่หวงแหนความโสด หวงแหนความเป็นตัวของตัวเอง The Chariot นะคะ คนต่างชาติคนแดนไกล The High Priestess คนที่มีคุณวุฒิวัยวุฒิที่สูง นั่นก็คือระดับที่เป็นครูบาอาจารย์ หรือว่าระดับผู้นำขึ้นไปอย่างที่บอก มีสัญชาตญาณความ ความรู้ความสามารถ มีพรสวรรค์พรแสวงในตัวเองสูงมากๆ ด้วยความสง่างาม คุณจะรู้ว่าคนคนนี้มีความสง่างาม มีความท้าทาย มี มีความออร่าในตัวเอง ชอบเดินทาง เป็นคนที่มี power สูง Knight of Pentacles เป็นคนที่ดูใจเย็นใจดี นิ่งๆ อย่างที่บอกนะคะ Justice เป็นคนที่รักความยุติธรรม ชอบความยุติธรรมมากๆเลย เด็ดเดี่ยวเด็ดขาดชัดเจน ทั้งคำพูด หน้าตารูปร่าง ตัดคือตัดจบคือจบค่ะ ด้วย energy ของ King of Swords The Chariot เขาอาจจะชอบเดินทาง ชอบ ชอบเดินทาง ชอบความเป็นธรรมชาติ ชอบท่องเที่ยว หรือคุณอาจจะได้เดินทางโยกย้ายถิ่นฐาน หรือที่ไหนออนไลน์แล้วคุณได้เจอกับเขา เขาอาจจะเป็นคนที่มีอิสรภาพในการเดินทาง เช่นอาจจะทำงานที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ก็ได้นะ เพราะว่า Two of Wands เป็นนักล่าฝัน หนุ่มล่าฝัน สาวที่มีความมุ่งมั่น มีความน่ารัก หน้าตาจิ้มลิ้มดูดีมีเสน่ห์ หรือว่าเป็นคนที่คมคาย อืม ดีมากๆเลย Knight of Pentacles แล้วก็ Two of Wands เป็นคนที่มีความฝันจะทำอะไรก็ต้องทำให้ได้มากๆ และเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆเลย เขา เขาหรือเธอคนนั้นสามารถสร้างชีวิตด้วย ด้วยตัวเขาเองจริง และถ้าเกิดว่าเป็นความรักครั้งสุดท้าย เมื่อถึงเวลา timing นั้นคุณจะได้ย้ายไปอยู่กับเขานะ เขาจะ เขาจะพาคุณไปอยู่ด้วย สวยงามมากๆ คนนี้มี intuition สัญชาตญาณในเรื่องราวของความ sixth sense หรือว่าเป็นคนที่เป็นระดับ healer หรือเป็นคนที่มีแบบแผนในเรื่องของการวางแผน ในเรื่องของการพัฒนา หรือเป็น soul connection หรือพลังงานของ twin flame ที่ไม่ ที่มีภารกิจหรือว่าการ การทำให้ความรักหรือความสัมพันธ์หรือว่าหรือว่า หรือว่าบุคคลรอบข้างหรือคำว่าบริวารให้ไประดับถึง การเป็นคนที่ support กำลังใจให้บุคคลเป็นตัวตัวอย่างแบบอย่างให้กับ ให้กับสังคมหรือว่าบริวารอะไรแบบนี้เลยนะคะ เหมือนกับว่ารู้สึกแบบนั้นเพราะว่าเกิดในเรื่องของ healer เกิดขึ้น มีบรรทัดฐานทั้งคู่ มีความจิตใจดีก็จิตใจดีทั้งคู่ เป็นคู่ที่สามารถที่จะพากันเข้าเข้าสู่ การทำบุญไหว้พระด้วยกัน การปฏิบัติหรืออะไรแบบนี้ด้วยกันนะคะ ด้วยด้วยคนทั้งสองคนที่มีศีลเสมอกันนั่นเอง ชาวราศีกุม ขอความรักโรแมนต์ชาวราศีกุม คุณกำลังได้เจอใครที่มีความเป็นผู้ใหญ่ ความรักความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่นะคะ ที่เห็นคืออาจจะบางคู่อาจจะไม่ได้หวือหวาแต่มั่นคงมากๆในความรักความสัมพันธ์แบบนี้ และมีความโรแมนติกที่มีแรงดึงดูดถึงกันและกันด้วย ใครบางคนที่อยู่ไกล ใครบางคนที่คุณอธิษฐานไว้กับจักรวาล Surprise in the near future that has come a surprise in the near future that come as surprise อนาคตอันใกล้คุณกำลังได้พบเจอ เซอร์ไพรส์ของรักแท้ที่กำลังจะเกิดขึ้น a deep connection ว้าว ดึงดูดนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะเจอเขามาก เป็นคนที่คุณอธิษฐาน เป็นคนที่คุณเจาะจง เป็นคนที่คุณขอไว้ เป็น เป็นคนที่คุณรู้สึกในจิตวิญญาณจริงๆ ว่าคุณรอคอยใครสักคนหนึ่งมานานแสนนานมากๆ แล้วคนนี้เป็นความรักครั้งสุดท้ายที่คุณจะได้อยู่กับเขารักแท้ รักแท้จริงๆนะคะ ใครบางคนจะนำความรักความโรแมนติกมาหาคุณ ความรักระยะทางไกลกำลังจะเกิดขึ้น คุณและเขาจะได้เรียนรู้ ได้สัมผัสกับคำว่ารักที่ไม่มีสิ้นสุดนั้นเป็นอย่างไร Adventure จงออกไปตามหาความฝัน ความท้าทายของคุณ เพราะคุณกำลังได้เจอความรักที่เหมือนบานสะพรั่งนะคะ เหมือนดอกไม้ที่แบบว่าแรกแย้มอะไรประมาณนี้เลยนะ <laughs> สะพรั่งไปหมดเลยนะคะ แล้วก็เป็นความรักครั้งใหม่ที่ทำให้คุณได้ ได้มี activity ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน ได้เห็นมุมมองของ การเดินทางของความรักที่คุณไม่เคยได้สัมผัส รักแท้ ที่จะทำให้คุณและเขาได้ตื่นรู้กับคำว่า รักจริงๆแล้ว รักนั้นเป็นเป็นยังไง และคุณต้องการอะไรในความรักความสัมพันธ์ ว้าว Great Passion Tulip คนนี้มาจากประเทศ ที่มีดอกไม้ทิวลิปหรือเปล่าคะ หรือว่าโซนยุโรป เบลเยียมหรือเปล่า อะไรประมาณนี้ บางท่านนะ ชาวราศีกุม คนนี้เขามีความเป็นคนที่เป็นคนที่ปกปกป้อง นะคะ เป็นคนที่ปกป้อง มี power คือเขาจะเป็นคนที่รักเพื่อนพ้อง เป็นคนที่รักครอบครัวใช่ไหม เขามีสัญชาตญาณในการปกป้อง ดูแลนะคะ เพื่อน เป็นคนที่แบบว่า คุณอาจจะได้ยินคำว่าเพื่อนจากเขาบ่อยๆ love ความรักครั้งนี้อาจจะมาจากคนที่ เพื่อนคุณแนะนำก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่เหมือนกับว่าคุณอาจจะเดินทางกับเพื่อนหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ที่จะได้พบเจอกับเขาด้วยเช่นกันสำหรับบางท่าน Marriage ค่ะ แล้วก็ Love จริงๆ ความรักของคุณมาพร้อมกับคำว่า เป็น ความรู้สึกที่คุณไม่เคยได้พบเจอ ความความรู้สึกที่คุณรู้สึกว่าจะถูกอบอุ่นปกป้องไปด้วยคนคนนี้ เพราะเขาจะเป็นฮีโร่มากๆ เขาจะแสดงออกความรู้สึกความรักให้คุณได้รู้ว่าการแต่งงานครั้งสุดท้ายของคุณเป็นอย่างไร คุณจะได้พบเจอกับ คำที่ว่าสร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกันจริงๆ กับความรักครั้งนี้ มาพร้อมกับความมั่งคั่งนะคะ มาพร้อมกับความสำเร็จ success กับ อะไรที่คุณไม่เคยได้สัมผัส เขาเป็นคนที่เก่ง เก่งขยันทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวด้วย และข่าวดีของความรักกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Good News Family wishes come true สิ่งที่คุณอธิษฐานไว้ในความรักคำว่าครอบครัว จะกลายเป็นจริง บอกเลยค่ะ สวยงามมาก นี่คือชาวราศีกุมนะ กับความรักของคุณสะท้อนในเรื่องของคำว่า ปกป้องดูแลคุณ support คุณ เคารพคุณ พาไปคุณไปสู่ความสำเร็จความรักครั้งใหม่ และเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูง ทำงานขยันขันแข็งสร้างเนื้อสร้างตัว เขาจะพาคุณไปสู่ชีวิตที่ทำให้คุณรู้สึกว่าการถูก take care ดูแลนั้นเป็นอย่างไร สวยงามมาก ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ